ฮ่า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 ฉันรอแกมานานแล้วเจ้ามาริโอถ้าอยากมาช่วยเจ้าหญิงแล้วก็ต้องข้ามศพฉันไปก่อน มึงหุบปากไปเลย มึงด้วย กูมีอะไรจะบอกกับมึงอย่างหนึ่งว่าอีเจ้าหญิงนั่นน่ะแม่งโง่ชิบหาย
ว้าว นายปากหมาจริงๆ
วันๆมึงทำอะไรบ้างยืนเฉยๆโง่ๆรอกูมารับหรือไงควายมึงเดินออกไม่เป็นหรือไง
ใจเย็นก่อนนะพวกค่อยๆคุยกัน
มึงคิดว่ากูเป็นใครพ่อก็ไม่ใช่ผัวก็ไม่ใช่ดูดปากสักครั้งก็ยังไม่เคยเหี้ย
นายจะพาเธอออกไปตอนนี้เลยไหมเดี๋ยวฉันไปส่ง
กูต้องฆ่าแม่ของเต่าเต่าไอ้เหี้ยที่หมุนไปหมุนมาเพื่อมาช่วยมึงคนเดียวอีสัตว์
เต่าพวกนั้นฉันจ้างมาเองเป็นหน้าที่ของพวกเขา
กูหันหน้ามาถามมึงหรือเปล่าไอ้ควายไอ้เหี้ยอ้วนหุบปากไปเลย
นายนี่มันน่ากลัวจริงๆเลย
นี่คือครั้งสุดท้าย โอกาสครั้งสุดท้ายที่กูจะช่วยชีวิตเหี้ยของมึงมึงมานี่เลยกูจะเย็ดมึงวัวตายควายล้มเย็ดจนมึงร้องขอชีวิตอีกะลี
แล้วเราจะเราจะสู้กันตอนไหนอ่ะ
มึงจะสู้ใช่ไหมเราจะสู้ก็เข้ามาถ้าไม่สู้ก็หุบปากไปอ่อนแอก็ออกไปสัตว์เดี๋ยวกูจับลงบ่อสารเคมีเลยเหี้ย
ใจร้าย เอ่อเราจะเอาอิฐสองก้อนวางไว้ตรงนั้นแล้วก็เอาท่อเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้มันจะได้ดูสวยดีแล้วก็วางอิฐไว้บล็อกหนึ่งแล้วก็ตามด้วยเหรียญอีกห้าเหรียญใส่ไว้เป็น bonus stage นะโอเคไหม
รับทราบครับผมว่าแต่เราจะเอาเห็ดชุบชีวิตมาใส่ตรงนี้ได้หรือเปล่านะ
โอ้ไม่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 ฉันเป็น level designer นายต้องฟังที่ฉันสั่งเข้าใจ
โอ้ครับผมรับทราบครับผม
เฮ้ยมึงอะ
เอ่อใครคุณหมายถึงผมเหรอ
มึงคิดว่ามันสวยหรือไง มึงคิดว่ามันสวยเหี้ยๆมากเลยใช่ไหมแม่งโคตรเหี้ย
โอ้กระต่ายขูดมะพร้าวทำไมคุณหัวร้อนจังเนี่ยเป็นเพราะท่อใช่ไหมถึงหัวร้อนมาเนี่ย
ท่อเหรอมึงหมายถึงท่อใช่ไหมคนเหี้ยอะไรหัวร้อนกับท่อไอ้ควาย
ถ้าไม่ใช่ท่อแล้วอะไรล่ะอิฐบนฟ้าใช่ไหมใช่อิฐบนฟ้าหรือเปล่า
ในที่สุดมึงก็ตอบถูกสักทีถูกต้องนะครับรับรางวัลไปเลยสิบล้านบาทไอ้สัส
แล้วอิฐบนฟ้ามันไม่ดีตรงไหนล่ะครับมีทั้งเห็ดมีทั้งดอกไม้ไฟมันทำให้คุณมี ability ที่แข็งแกร่งขึ้นมากเลยนะ
โอ้โหขอบคุณครับประทับใจจังเลยน้ำตากูจะไหลแล้วนี่เฮียสงสารมือกูบ้างหรือเปล่ากระโดดต่อยตีจนมือกูพังหมดแล้วนี่เฮียแล้วไหนจะเรื่องเห็ดมึงอีกไอ้สัตว์รสชาติยังกับขี้แดกไปแดกไปกูจะอ้วกไอ้ชิบหาย
แล้วจะให้ผมต้องทำยังไงล่ะครับ
ก็ย้ายอิฐลงมาพื้นดินสี่โง่ควายแค่นี้มึงทำได้หรือเปล่าหรือมึงทำไม่ได้ไอ้สันขวาน
โอเคโอเคโอเคแล้วเรื่องเหรียญคอนล่ะถ้าเราวางอิฐไว้บนพื้นแล้วคุณจะเอาเหรียญคอนยังไงล่ะครับคุณจะต่อยมันเหรอเดี๋ยวคุณก็ปวดมืออีกหรอก
มึงก็แยกเหรียญออกจากอิฐสี่หอย มันยากมากหรือไงถ้าทำแล้วพ่อมึงจะตายหรือเปล่า
คุณต้องการอะไรกันแน่ครับ
แค่ให้มึงหยุด หยุดทำทุกอย่างเท่าที่มึงจะคิดได้เพราะเกมนี้เป็นเกมแค่กูเดินไปช่วยเจ้าหญิงทำยังไงก็ได้แค่ให้ได้เจ้าหญิงกลับมาไม่ได้ให้ปีนเพื่อไปช่วยเจ้าหญิงไม่ได้ให้กระโดดเพื่อไปช่วยเจ้าหญิงไม่ได้ให้ไปว่ายน้ำเพื่อไปช่วยเจ้าหญิง ถ้ามึงยังคิดที่จะสร้างอะไรอยู่กูสัญญาด้วยเกียรติลูกผู้ชายกูจะไปขี้หน้าบ้านมึงทุกวัน มึงเข้าใจใช่ไหม
ครับผมรับทราบครับ
เยี่ยม ขอบคุณมากครับผมที่มาเล่นเกมของกูไอ้เหี้ย ให้เสียงภาษาไทยโดย Hellgate Studio อย่าลืมซื้อเสื้อกูด้วย